การแก้ปัญหาอย่างจริงจังเนี่ยผู้ว่าชัชชาติเองออกมาบอกเลยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาอยู่
ค่ะ
ตรงที่ว่ากรุงเทพมหานครหรือกทมไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหารถเมล์ที่มีการปล่อยควันดำหรือรถที่มีการใช้งานมาอย่างยาวนานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าชัชชาติออกบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากขออำนาจเพิ่มเติมในการจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังด้วยนะฮะโดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะก็ได้มีการสรุปสถานการณ์ PM 2.5 ผ่าน Facebook Live ครับจากสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพที่มีค่าฝุ่นเนี่ยเกินมาตรฐานอยู่ระดับสีส้มและก็สีแดงก็มีผลกระทบต่อสุขภาพต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะโดยค่าฝุ่นของวันที่ 26 มกราคมตอน 7 โมงเนี่ยค่าเฉลี่ยของกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ 58.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็เป็นสีส้มนะฮะซึ่งทางผู้ว่าชัชชาติเองก็ได้มีการพูดถึงอำนาจในการจัดการกับปัญหาการจราจรในพื้นที่กรุงเทพที่บอกว่ามันมีไม่มากพอครับเพราะกรุงเทพเนี่ยไม่มีอำนาจ 100% ในการจำกัดนะฮะอย่างเช่นกทมเนี่ยมีการเสนอแนวทางรัฐบาลครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการเก็บภาษีสิ่งแวดล้อมตามหลัก PPP ปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครครับไม่มีอำนาจในการเก็บภาษีสิ่งแวดล้อมนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2ก็คือการลดค่าความทึบแสงของการตรวจรถยนต์ควันดำซึ่งค่าทึบแสงที่ผิดกฎหมายก็คือเกิน30%หลายครั้งครับจากการทดสอบเนี่ยเห็นว่ามีควันขาวนะครับก็คือค่าทึบแสงอยู่ที่ประมาณสัก10 ร้อยละ 10ก็ถือแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดเหมือนกันนะฮะซึ่งทางกทมเองก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากขออำนาจในการกำหนดเองเลยได้ไหมแต่ยังเป็นประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นกรุงเทพเองก็ยังไม่มีอำนาจในเรื่องนี้ส่วนเรื่องที่3ครับคือการเพิ่มความเข้มข้นของมาตรการการจัดการกับรถควันดำซึ่งตอนนี้สิ่งที่กรุงเทพมหานครทำได้ก็คือแค่แจ้งและแก้ไขเท่านั้นเองนะฮะก็คือแจ้งไปยังกรมการขนส่งทางบกไม่สามารถจัดการอะไรได้เองและข้อที่4ครับก็คือกทมขอเป็นเจ้าพนักงานภายใต้พรบขนส่งในการจัดการเรื่องนี้แบบจริงจังและมีอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยนะฮะซึ่งทางผู้ว่าชัชชาติครับบอกว่าสิ่งที่กรุงเทพเนี่ยโดนด่าเยอะที่สุดเลยก็คือเรื่องของรถเมล์ควันดำแต่เมื่อถึงเวลากฤษฎีกากลับมีการแจ้งว่ากทมไม่มีอำนาจครับในการออกข้อบัญญัติเพื่อกำหนดให้รถเมล์ในพื้นที่กรุงเทพเป็นรถไฟฟ้าก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ภายใต้ของกรมการขนส่งทางบกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องมีการขออำนาจเพิ่มเติมครับ
เราขอไอ้เรื่องตรวจควันดำเนี่ย เสียบแล้วเนี่ยเขาบอกควันดำ ผิดกฎหมายคือค่าที่ทึบแสงเกิน30หลายครั้งที่เราทดสอบเราเห็นรถเมล์ควันขาวเนี่ยค่าความทึบแสงแค่10เองอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ผิดเราขอแล้วว่าเฮ้ยของกทมเองเนี่ยเราขอให้เข้มข้นได้ไหมอันนี้30%เราขอแค่10%ให้ผิดกฎหมายแล้ว หรือไม่ให้ขอให้เรามีอำนาจกำหนดเองได้ไหมก็ไม่ได้เพราะเป็นประกาศกระทรวงของไม่ใช่กระทรวง ไม่ใช่ของกทมจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องของอีกกระทรวงหนึ่งเราขอให้กทมเป็นเจ้าพนักงานขนส่งได้ไหมปัจจุบันเราจับรถบรรทุกไม่ได้นะรถเมล์เรายังจับไม่ได้นะรถเมล์ควันดำเพราะเป็นอำนาจของพรบขนส่งเราจับ
อีกปัญหาหนึ่งผู้ว่าชัชชาติยังย้ำว่าตอนนี้รถเก่ามีจำนวนมากในพื้นที่กรุงเทพนะคะมีถึง 13 ล้านคัน
อืม
และภาษีของประเทศไทยก็ลดภาษีกับรถเก่าด้วย อย่างอายุ 6 ปีเนี่ยลด 10% 7 ปีก็ 10% 8 ปีก็ 10% และปีต่อไปก็ลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยพอรถเก่าเนี่ยจ่ายภาษีถูก ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าก็เลยมีรถเก่าเยอะไง และรถเก่าก็เพิ่มฝุ่นมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
เวลาที่กรองต่างๆฝุ่นออกมา
ครับ
รถใหม่มันทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว รถเก่าก็จะปล่อยควันดำควันพิษมากกว่า
อา
ส่วนการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตอนนี้กทม.ตั้งเป้าในการปลูกต้นไม้ไว้ 1 ล้านต้น ผู้ว่าบอกว่าปลูกไปแล้วประมาณ 1,220,000 กว่าต้น เกินกว่าที่ตั้งเป้าไว้แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้เกิดผลภายในวันนี้ แต่ 5 ปี 10 ปีน่าจะเห็นผลอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในโลกออนไลน์ครับมีการแชร์เรื่องราวจากเพจนะฮะกัปตันไฟซอลบินกินเที่ยวนะฮะที่มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพออกมาบอกว่านี่ดูที่สนามบินกันซิสุวรรณภูมิงานเข้าแต่เช้าทัศนวิสัยต่ำต้องลงสนามแบบ low visibility นะฮะเครื่องบินลำไหนไม่มี certificate นะครับหรือว่าไม่มีใบรับรองในการบินลงสนามด้วยวิธีการแบบนี้หรือนักบินที่ไม่ได้มีการถูกฝึกมาหรือสายการบินที่ไม่ได้รับการอนุมัตินะครับไม่สามารถที่จะทำการลงได้งานจะหยาบทันทีและก็ต้องมีการ divert ไปลงในพื้นที่สนามบินอื่นๆที่ทัศนวิสัยดีกว่านี้ก่อนจะมีการทิ้งท้ายด้วยนะฮะว่าดอนเมืองก็โดนเห็นว่าลงไม่ได้ก็ต้องมีการ divert ไปลงที่อื่นคือดอนเมืองเมื่อวานนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนักขอไปลงสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิเองก็หนักเหมือนกันบอกขอไปลงดอนเมืองอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาจากฝุ่น PM 2.5 ทั้งนั้นเลยนะฮะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักบินด้วยนะคะคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะ
อืม
เทศกาลตรุษจีนมาถึงแล้ว แล้วปีนี้จากที่เราไปเจอปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ก็ขอความร่วมมือนะคะ ในการลดเผากระดาษหน่อย ซึ่งก็น่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะว่ายอดการสั่งซื้อเรื่องของกระดาษเงินกระดาษทองปีนี้ลดลง หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะคะ
ครับ
อาจจะลดการเผาหรือว่าลดการจุดธูปลงหน่อย จะได้ช่วยการลดฝุ่น PM 2.5 ทางเลือกก็คือคุณผู้ชมอาจจะใช้ธูปไร้ควันไหม หรือว่าการไหว้บูชาแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ
อืม
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ PM 2.5 เพราะมันเกินมาตรฐานในหลายพื้นที่และติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ช่วงตรุษจีนเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นจุดธูปจุดพลุจุดประทัดและเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ทำให้ PM 2.5 อาจจะสูงขึ้น ก็อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ช่วยงดหรือถ้าไม่งดก็ลดได้ไหมลดปริมาณการเผากระดาษเงินกระดาษทองลงนะคะ ส่วนธูปเทียนอาจจะใช้เป็นธูปเทียนไฟฟ้าแทนการจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีน ช่วยการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ธูปไร้ควันคืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ครับ
หรือการไหว้บูชาแบบออนไลน์ก็ได้ แต่สมมุติถ้าคุณผู้ชมคิดว่าต้องจุดธูปจริงๆ
อืม
ระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะ ใช้ภาชนะทนไฟรองรับ เดี๋ยวจะเจอข่าวไฟไหม้กันอีกนะคะ
ครับ
ซึ่งมาตรการงดลดจุดธูปเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยก็คือว่าหลายพื้นที่เขาทำกัน อย่างอุทัยธานีค่ะ เราไปตรวจสอบบรรยากาศในร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ก็มีการนำกระดาษเงินกระดาษทองรูปแบบต่างๆ
ยิงนี่ชีวิตไม่ ไม่เสีย
นี่ค่ะมาแขวนกันแล้วนะคะโคมไฟไฟเต็งลังก็คือมาโชว์กันหน้าร้านเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ให้ชาวไทยเชื้อสายจีนมาเลือกซื้อกัน เจ้าของร้านบอกว่าตรุษจีนปีนี้ธูปเทียนรวมถึงกระดาษเงินกระดาษทองยอดขายตกนะคะ
อืม
ลูกค้าประจำมาซื้อกันเหมือนเดิม แต่ว่าซื้อในปริมาณที่น้อยลงค่ะ
สี่ส่วน
อืม
หายไปสามส่วนเอาส่วนเดียวใช่
หายไปเลยส่วนเดียว
เราไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก
อืมครับผม
มันไม่
ขายเท่าที่ได้เนาะ
ใช่
<laughs> ครับ
มันไม่ใช่เราคนเดียวใช่ไหมแกก็
อืมเป็นกันทั่วครับ
ไม่คิดอะไรละ
ครับผม
ขณะที่ศาลเจ้าหลายแห่งใช้มาตรการดับธูปเทียนนะคะ หนึ่งในนั้นคือศาลเจ้าพ่อแม่ปากน้ำโพ เจ้าแม่ปากน้ำโพที่นครสวรรค์นะคะ ตรุษจีนจะมีคนไทยเชื้อสายจีนไปเที่ยวกันเยอะ
ครับ
นครสวรรค์นี่คือแหล่งเลยนะ
อืม
ตรุษจีนเขาสวยงามมากๆนะคะ เดินทางมาจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอพรเทพเจ้า องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเก็บเลยทันทีนะคะ
ครับนี่
ไปเก็บแล้วก็นำมาจุ่มเนี่ยค่ะจุ่มน้ำเลยนะ
จุ่มลงน้ำ
เพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ครับผมนะฮะ